มี candy เข้ามาแค่สิบผมวิ่งไปวิ่งมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินไปนี่มัน เท่านี้มันเดินไปสิบถ้ามันจะวิ่งไปก็เป็นสิบ สิบสามเลยนะ เพื่อให้ทุกคนเห็นนะ ผมยอมทำอะไรผมก็ทำหมดเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นนะ แต่ยังไงผมก็วิ่งกลับบ้านไม่ได้ละ โอเค มาบุกกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ได้เอาหุ่นยนต์มาเหรอ ฮัลโหล เดี๋ยวเราไม่ได้เอาหุ่นยนต์มาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมเอาหุ่นยนต์มา ทุกคน ผมก็ไม่ได้ลืมนะ นี่ ยี่สิบสอง จัดไปผมต้องไปเอาหุ่นยนต์ เออผมต้องดูโฆษณา โหลดเกมนี้กันด้วยนะ <laughs> โหลดเกมนี้ด้วยนะ นี่ Metatopia แน่ โหลดโหลดเลย โหลดกันเลย โหลดเดี๋ยวนี้ โอเค โอเค Metatopia เจม โอเคขอบคุณ โอเค อ่ะ สิบสามก็สิบสามถ้าวิ่งกลับมันก็ต้องสิบสาม มา สิบสาม สิบสามผมเสียหมดเอ๊ะ แต่ไม่ได้แบบนี้ มันไม่เข็ดมันไม่หลับ ไม่เข็ดหลับนะ นะ เฮ้ย เอา ผมต้องวิ่งไปเอาหุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปหัวแตก หุ่นยนต์ เฮ้ยแกทำให้ฉันต้องวิ่งตามหาแก ว้าหุ่นยนต์เอ้ย โอ้โห เยียบเลย มาเป็นชุดมาเป็นบ้านมาเป็นเมือง โทษทีนะครับ ดาราดังไม่ให้ ไม่ให้ลายเซ็น หัวแตกสองตัวพร้อมกัน ไอ้ ไอ้ โอเค ตามแผนที่แล้วเขาบอกให้ผมเดินไปข้างหน้า นั่นไง เอ้ย เจ้าหุ่นยนต์ แกไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย อย่า เฮ้ย หัวแตก อยากเจอยักษ์ โอเค ผมเสียลูกกระสุนไปเยอะมาก ล็อกหัว แกจะมาชักอะไรนั่น มันย่อย โอเค เราต้องการครับแฉลง แทบใจจะขาด คือเราต้อง โอเคต่อ นี่เหรอ แกะ นี่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้อะไรอ่ะ พิเศษใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่พิเศษ ไม่ใช่ อุ้ย อะไรนี่ ไม่ใช่พิเศษทุกคน ไม่ใช่พิเศษ โอเค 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 ไม่มีแฉลง เอ้ย ไม่มีแฉลง นี่แน่ ไม่มีแฉลง ฉันต้องการแฉลง ฆ่าแกะ น้องแกะ เฮ้ยตรงนี้มี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มีหีบ นี่ นี่นี่ผมไล่เปิดหีบ ให้กัดอยู่หลายเม็ดเลย เหมือนมันเอ๋ออะ เหมือนมันอยู่ใกล้แต่มันก็อยู่ไกลพอใช้ได้ อืมผมต้องการแผ่นเหล็กมาก ถ้าส่งวิดีโอ ฮัลโหล นางโง่เอ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นเย็น ตีไส้แตกนะ ไม่บอกแล้วตีไส้แตกไม่ฟังกันเอง เอ้ย เฮฟเก็บมา กระตูกระตัว เฮ้ยนี่มีอะไรเนี่ย เอ้ย มีกระป๋อง เดี๋ยวข้าวโพดอบเนยไปทำอะไร โอ้ สามสิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวเรารีบจบเกมดีไหม มันไม่มีแรง แต่หุ่นยนต์แกยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะไม่ต้องกลับบ้าน โอเคผมไม่ให้หุ่นยนต์กลับบ้านด้วย ผมจะเอาหุ่นยนต์ไปตบกับซอมบี้ทำลายล้างได้ไหม ลูกกระสุนไหนๆก็เหลือน้อยละ ไม่สามารถเอาไปได้ โอเควิ่งยี่สิบแปด เราผ่านมาเจ็ดสิบสาม แล้วยังไงนี้มันก็จะไม่ยอมให้เราไปอ่ะ เอาหุ่นยนต์น้อยน่ารัก ไป ตอนนี้ผมเอาหุ่นยนต์ อ้าว ชายป่าน่ากลัวมันจะน่ากลัวยังไงอะ เอออยากต่อยกับซอมบี้แทบใจจะขาด นี่เลย เฮ้ย ฮัลโหล ต้องเก็บลูกกระสุนไปด้วยก่อน แต่ถ้าเราเดินนะครับมันจะไวกว่าหลายเท่าเลย เฮ้ย เดี๋ยวถ้ามันปิดหมดทุกที่แบบนี้มันไม่สนุกนะ เฮ้ย เดี๋ยว มันเห็นเราเป็นตัวอะไร ว้า ไม่ เอ้ย มันจะไม่ถลายออก เอ้ย มันกำลังจะตีเรา โอ้ยเนี่ย ว้าว ว้าว ว้าวเยอะเลย แต่ที่ผมสู้เนี่ยมัน ไม่มีอะไรบันเทิง โอเค โอเคเราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้ว บอกให้ฆ่าแกะด้วยพวก เอ้ย หัวร้อน หัวร้อนเอาพวกฟาดแกะตาย เอ้ย เอ้ยทุกกลางกระบาล เอ้ย เอ้ย แขนหักไม่หักก็ไม่รู้เด้อ มันอยู่ยังใกล้อ่ะ เก้าเมตรเอง แค่เก้าเมตรแกก็ยังตาโบ คุณตาโบ อู้ เฮ้ย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ เอ้ย เฮ้ยออกมาดิ ฮู้ เขาเลยเรียกกันไงว่าคนไม่กลัวซอมบี้ จุกู เฮ้ย วู้ ว้าว คนไม่คนคนที่ไม่กลัวซอม เฮ้ย ไม่มีกระสุน ก็ต้องหัวร้อน หัวร้อน เมื่อตอนล่างเราหัวร้อนวู้ฮู้ โชคดีทุกคนวู้ ไปละ กลับบ้านดูได้ โอ้ยใกล้สี่สิบนาทีแล้ว